บรรยากาศ ร้านโคตรหมูริมน้ำนะ อยู่ที่ ศาลายา นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ นี่บรรยากาศ นี่เป็นที่นั่งเป็นซุ้มถ่ายรูป นี่ นี่เราก็มาดูบรรยากาศรอบๆดูโอ้ยมีกระต่ายด้วย นี่ไง ร้านนี้ก็มากินบ่อยอยู่นะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิป วันนี้ก็มาจะมาถ่าย คลิปให้รับชม โอ้ยมีกระต่ายด้วย เด็กๆเลี้ยงได้ นี่บรรยากาศ อืม นี่บรรยากาศ โอเค นี่ดูบรรยากาศ อืม คนเยอะนะวันนี้ วันนี้มาไว ปกติมาต้องมานั่ง จองตามซุ้ม นี่ดูที่ถ่ายรูป อืม ดูบรรยากาศ นี่บรรยากาศรอบๆ ที่นั่งที่นั่งถ่ายรูปเป็นซุ้มถ่ายรูป โอ้โห มีเป็ดด้วยนะ เป็ดแอบ นี่ ร้านโคตรหมูริมน้ำนี่ มาดูเมนูอาหารกันก่อน อาหารก็ ราคาทั่วไป รู้แต่เมนูอาหารเยอะมากเลยทั้ง กับข้าวทั้งก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว นี่ นี่ มีพวกซีฟู้ดก็มีนี่ เครื่องดื่ม น้ำหวาน นี่ เดี๋ยวขออนุญาต สั่งอาหารก่อนนะจ๊ะ ดู นี่ อันนี้เมนูแนะนำของทางร้าน จะมีตำแซลมอน ยำปลาดุกฟู ยำแซลมอน ผัดเผ็ดหมูป่า อุ้ย น่ากินน่ะ ผัดเผ็ดกบ อุ้ย <laughs> ผัดเผ็ดกบ ไก่ย่างสะโพก อืม เมนูแนะนำ ราบปลาดุก ต้มยำแปะซะ โอ้โหนี่เลย เมนูแนะนำของทางร้านนะเดี๋ยวต้องสั่ง เมนูแนะนำหน่อย ลองใครอยากจะลองสั่งกิน นี่บรรยากาศนะครับนี่ เราก็ได้ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อย นี่ ซุ้ม นี่นอน โอ้โหนี่นอน นี่โอ้นอนสบาย นอนรอระหว่างรออาหาร
อากาศอากาศฝนกำลังจะมา
ฝนมาอีกแล้วนี่ฝนกำลังจะมา ดูฝน นี่
เดี๋ยวมีคน
ช่วง ต้องโม คนเท คนก็ ผัดกันเข้าผัดกันออก นี่อาหารมาแล้วนะครับนี่ สั่งต้มยำรวมมิตร โอ้โห ต้มยำรวมมิตร นี่มาดูนี่บ้าง เหลา เหลาทะเล อืม ดูปลาหมึก อืม เหลาทะเลรวมนะจ๊ะอืมหอยแครง เหมาะกับ กับแกล้มยามเย็น นี่เมนูแนะนำ
มาอีกค่ะ
ทอดมันกุ้ง
โดนัท
โดนัท
ไม่ใช่ทอดมันทอดมันหมูทอดหมูพูดใหม่สิ
อ่านี่มาเลย ทอดมันหมูโดนัท เมนูแนะนำของร้านดูดิ ชิ้นใหญ่ๆมาก โคตรหมูริมน้ำก็นี่แหละเมนูแนะนำคือทุกคนต้องมาสั่งเป็นโดนัทเลย นี่โอ้โหคู่กับผัก แล้วก็มีน้ำจิ้มบ๊วย นี่ ลองเลยแล้วกันอู้แต่ร้อน อู้ ร้อนไหมถามใจดู อือหือ ร้อนมากเลย อืมเนี่ยมาร้านนี้ต้องมาสั่งเลย รับรองแต่รอนานหน่อย
ค่ะ
ยี่สิบนาที
อะไรที่ทอดเลย
อืมเพราะว่าเขาจะทอดจานต่อจาน <coughs> นี่มาดู เหลาทะเล
ว้า
เหลาทะเลรวมใส่ปลาร้าด้วยนี่ทีเด็ดเลย ไม่แพงนะจานละร้อยห้าสิบบาทเองได้ทุกอย่างเลย อือหือ อืม เด็ดมาก อ่าพี่น้องมามากินข้าวกัน วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศแบบว่า เรียบเรียบ น่ารักน่ารัก ชมพูชมพูเบาะชมพูด้วย นี่ต้มยำ เดี๋ยวมาลองชิมต้มยำดู นี่พริกเม็ด พริกทอด ปกติร้านเนี้ยถ้าตอน มาประมาณสี่ห้าโมงเย็นนี่นะ ไม่มีที่นั่งครับวันนี้ผมมาก่อนวันนี้มาตั้งแต่บ่ายสาม ก็เลยได้ที่นั่งไม่ต้องรอนาน นี่มา คำแรกกันเลยพริก พริกขี้หนูสวน พริกทอดต้มยำ อืม เผ็ด เข้าปาก อืม มาลองสั่งดูนะต้มยำอร่อยข้น ไม่ผิดหวัง แต่เมนูแนะนำอันเนี้ยต้องสั่งทุกโต๊ะทุกโต๊ะมาต้องสั่ง หมูโดนัท โคตรหมูโดนัท อืม เหลาทะเล หอยแครง อืม เมื่อกี้กัดไปแล้วอย่างร้อนเลยเมื่อกี้ เขาทอดเพราะว่าเขาไม่ได้ทอดไว้เลยเขาต้องทอดจานต่อจาน ถ้ารอก็ตกประมาณ ยี่สิบนาทีไม่เกินยี่สิบนาทีเร็วสุดสิบห้านาทียี่สิบนาที นี่ จิ้มน้ำจิ้มบ๊วยโอ้ นี่ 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 อืม เมนูแนะนำเลย ปั๊บ อืม เอามาก มาตั้งกล้องกินข้าวกันพี่น้องมา อืมฟ้าร้องหายฝนจะตก อืม สงสัยจะได้ไปตัดผมแล้ว เวลากินผมเริ่มลมพัดผมปลิวหมด อืม คนก็เริ่มทยอยมากันเยอะเลยเนี่ยตอนนี้ อืม ต้มยำ รสจัดจ้านมากเลยต้มยำ ทั้งพริกขี้หนูสวนพริกทอดนะ พริกกี่เม็ดเนี่ย อือหือ อือหืออือ โคตรเผ็ดเลย เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะพี่น้อง ดู กับข้าวเกลี้ยง ฝูงบินต่ำเยอะเลยเนี่ยเจอน้ำปลาร้าไปเนี่ยฝูงบินต่ำเพียบเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ชอบมากๆก็แชร์เยอะๆเยอะๆ กดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนี่ดูบรรยากาศ ฝนเริ่มมาแล้วฝน นี่ พอตกเย็นมาคนก็เริ่มเยอะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย